รอแม่ในเต็นท์ไปก่อนนะแม่เก็บที่นอนก่อนนะ นะวันนี้น่ะแป๊บหนึ่ง หน้ามูทูมาก อ่ะนอนรอในเต็นท์ไปก่อน อืม อ่ะมา มา มากินขนมแล้วเดี๋ยวเอาซองผงไก่อบลงไปใส่รุ่นด้วย ใส่อาหารข้างล่างมาลุกอึ๊บ เออรอตรงนั้นก่อนอย่าเพิ่งเอามา อันนั้นเดี๋ยวหนูถือลงไปข้างล่างลูก อ่ะนั่งลงนั่งลงรอ บิดขี้เกียจ อึ๊บอึ๊บ น่ะ บอกว่าเดี๋ยวค่อยกินอันนั้นน่ะอันนั้นเอาลงไปข้างล่าง ไม่ยอมเว้ย อันเนี้ยเดี๋ยวถือลงไปข้างล่างของพี่เจียวเนี่ยมันเป็นเศษแล้วเห็นไหมเอาไปใส่ข้าว อ่ะ โอเค ไปนั่งรอแป๊บหนึ่งก่อน เอาไงดีเอาไงดีมัดตูดเลยดีกว่าแม่ไปส่งแม่ต้องรดน้ำต้นไม้อีกแล้ว อ่ะ แม่ไปส่งพาเพลินก่อนไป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  อืม เหม็นสีอยู่เลยไป บาย พาไปส่งว่ายน้ำ ฮะ จะว่ายไหวปะเนี่ยหลับอีกแล้วเนี่ย ฮะ ต้องหาถุงขนมนะแต่ว่าวันนี้แม่ไม่ได้เอาขนมมา กลับไปกินที่บ้านมาลุกเงยหน้าขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อน เออเดี๋ยวไปกินที่บ้านเดี๋ยวไปกินที่บ้านแม่ไม่ได้เอาขนมมาดูดิ ขนฟูมากทุกคนเรียบร้อยแล้วมารับจากสระว่ายน้ำ อ่าไปกินที่บ้านโอเค
ได้
โอเค
ออกเดินทางได้
ออกเดินทางได้เย้ เดินทางไปวัด ไปวัดเปล่า ดมดมหาไม่ยอม ปกติจะเอาขนมติดมาให้วันนี้ไม่ได้ติดมา โอ้ข้าวว่ายน้ำเดี๋ยวไปกินที่บ้านนะข้าวไปกินที่บ้านนะคนเก่งคนเก่ง โอ้ยออกเดินทางได้ เออ นั่งหน้าเชิดละนั่งหน้าเชิดละ แล้ว ก็ต้องให้ขนมใช่ไหม ใช่ไหมคะ ถ้าไม่งั้นจะโวยวายใช่ไหมคะ ฮะ สภาพอันนี้คือแม่ ทาเซรั่มไว้นะคะ ยังไม่ได้หวีก็เลยเป็นดูแบบว่า เอ๊ะทำไมดูยุ่งเหยิง เอามา รางวัลไปว่ายน้ำก็ต้องได้รางวัล ฮะ จริงๆเลย นักแสดงคนนี้ ฮะ อ่ะ ไป อ่ะ แล้วก็นอนพักผ่อน เนี่ย เดี๋ยวอีกแค่สิบห้านาทีเนี่ย ก็จะได้เวลาลงไปกินข้าวอีกแล้ว ได้เวลาลงไปกินข้าวอีกแล้ว สิบห้านาทีเนี่ย ฮะ ใช่ไหม อ่ะ ไปนอนพักก่อนอีกสิบห้านาที เดี๋ยวแม่พาลงไปกินข้าว เข้าใจไหมคะ โอ้โห คนสวยว่ายน้ำมาเหนื่อย เออ ยังไม่ทันได้เปิดแอร์ ยังไม่ทันได้เท่าไหร่ เอาคุณนายลงมากินข้าวแล้ว <laughs> รอก่อน ไปเลย ไปเลย ป้า อ่ะลูกออกไปแล้ว ไม่ใช่ก็เดี๋ยวก่อนคอยดูประตูด้วย ไป ไม่ยุ่งกับร้านป้าเขามานี่
เอาถามข้าวไปหิว
มีน้ำแป๊บ พานอีก พานอีกมานี่ เอาชามข้าว
ด้านนู้นเลยอ่ะด้านนู้นเลย
หยุดหยุดเอาชามมา มาเอาชามมาให้แม่ อยู่อยู่พี่จันอยู่ มา ไปไป เดี๋ยวเอาพัดลมไปให้ มา สวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะสวยๆก่อน เออ ดูนะ เดี๋ยวมันพุ่งเข้ามาอีกแล้วค่ะ ส่ง วันนี้ไม่ค่อยหนีเพราะว่ายน้ำกลับมาเหนื่อย อายืนให้แม่เช็ดขนก็อันน่ะเดี๋ยวโดดอีกพาพื้นลื่น ยังไม่ได้เอาแผ่นปูไปซัก จะเอาผ้าปูไปซักไงลืม อ่ะนั่งลงให้แม่เช็ดตัวนิดหน่อยเอง วันนี้อาบน้ำมาไม่ต้องเช็ดเยอะ ไม่เลอะอะไร เดี๋ยวปาเข้าไปข้างล่างแล้ว ฝนจะตกเหรอคะเราจะขึ้นมาเร็ว
เออหกโมงเลยเหรอ
อ๋อเหรอหกโมงแล้วเหรอ โอ้ดูลิ้นห้อยเลยทำไมอ่ะ วิ่งขึ้นมา
ขึ้นมา
โอ
อยาก้ขึ้นบ้าน
รอ คิดถึงแม่หรือคิดถึงแอร์ คิดถึงแอร์สิ ไม่คิดถึงแม่หรอก ใช่ป่ะ คิดถึงแอร์ ป้าเดี๋ยวแม่เช็ดตัวให้ แม่เช็ดตัวให้ไปนั่งรอ
ไปรอไปรอนั่งรอนั่งรอ
มาไปนั่งรอตรงโน้นเออ นั่งรอเช็ดเท้าเช็ดตูดก่อน โอเค ในถุงไม่มีขนมสิแม่สำรวจสำรวจทุกกระเป๋าของแม่โอ๋อะ ไม่มีหรอก
นั่งรอ
นั่งรอก่อน
รอแม่ก่อน
เออ อ่ะกินน้ำกินน้ำ โอเคโอเค เช็ดตัวลูกก่อน อ่ะ เช็ดตัวเสร็จ เรียบร้อย แปรงขนเสร็จเรียบร้อย ให้รางวัลเสร็จแล้วเธอก็เข้าไปนอนพักผ่อนนะ เพราะเธอเหนื่อยมาก แม่รู้เนี่ย เธอหอบเลย อ้าวขึ้นมานั่งบนนี้เพราะที่พื้นมันลื่นเข้าใจป่ะ อ่ะเสร็จละภารกิจยามเย็น น้ำลายหยด อะไรเนี่ย มันจะติ่งอะไรขนาดนั้นพาเพลินอ่ะเอาไปไปยังไม่เช็ดน้ำลายที่ขนอีก <laughs> อ่ะโอเคนะ นะไปนอนพักได้นะ ใจป่ะนอนพักได้นะ โอเค วันนี้น้องว่ายน้ำมาเหนื่อยค่ะ อ่ะไปนอนได้ไปแยกย้าย